สวัสดีครับ STYLE HUAHINONAIR ครับ off-road camping cooking lifestyle ช่วงรีวิวเหมือนเดิมนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมรีวิวเต็นท์หลังคาอ่อนนี่ตัวนี้ เนี่ยครับหลังคาอ่อนนะครับ เป็นผ้าใบนะคุมขนาดตัวนี้ขนาด 1.4 นะครับ 1.4 อันต่อมานะครับ อันต่อมานี่แกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาแข็ง หลังคาแข็งนะเอาออกมาจากกล่องแล้วค่อนข้างหนักนะครับ หนักนิดนึง เดี๋ยวเรามาแกะ หลังจากแกะออกจากกล่องแล้วก็ออกจาก ซีลพลาสติกเสร็จเรียบร้อย รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอี่ยมอ่องเลยเงาวับเลยนะเงาวับเลย แล้วตอนนี้เดี๋ยว เรามารีวิว เปิดนะครับ นี่เปิดประกบ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่1 2 3นะครับ ตอนนี้เราก็ปลด เปิด3อันเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆยกเลยนะครับ นี่ครับ มันมีโชคอยู่นะครับ เชือกเนี่ยเราก็จับเชือก ปึ้ง นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์นะครับกอริล่านี่ต้องบอกก่อนนะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์กอริล่านะครับของพี่ณภัทรนะครับไอยราประตูเหล็กนะครับ ส่ง ผลิตภัณฑ์ เนี่ยครับ เต็นท์ขนาด 1.6 นะครับแบบหลังคาแข็งมาให้ผมรีวิวนะครับ นี่ครับแบรนด์กอริล่าเนี่ยฮะ เปิดออกมาก็ ดูนะครับ มี ตัวนี้ครับ Car Roof Top Tent เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูคู่มือ อ๋อเนี่ยครับ เป็นคู่มือ การติดตั้งนะครับ Car Roof Tent นี่ครับ เห็นไหม นี่ติดบนเหล็กหลังคารถเก๋งก็สบายๆเลยนะได้เลยนะครับเนี่ยครับ ใช่ไหม รถจี๊ปรถ คาเด็ก หลังคา เหล็กนะครับดูได้สบายๆเลย นี่ครับ มาเรามาดู ด้านอื่นบ้างครับว่ามีอะไรมาบ้าง นะครับ สายเชือกนี่ก็จะยาวนะครับอ๋อนี่ เวลาไว้ดึงนะครับ ดึงปิดดึงปื๊บเนี่ยครับดึงอย่างเงี้ย นะ ปิดกระดองปิดกระดองนะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อน ปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้เป็น พวกปัจแจพวกอะไรพวกนี้นะ เรามาดูพื้นตรงนี้ ตรงนี้มีบันไดโอ้บันไดเขาติดมาเรียบร้อยเลยนะล็อกมาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวดู อ๋อเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับ เขาล็อกมากับพื้นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนี่ โอ้ ล็อกมาเรียบร้อย อ่ะตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเหล็กแทงหน้าต่างนะครับ พอค้ำใช่ไหม พอค้ำข้างๆเสร็จปุ๊บก็หน้าต่างมันจะบานออก นะครับมีอยู่ด้วยกัน6ชิ้นนะครับ6ชิ้นนะครับใส่ซองมาอย่างดี นี่ ซอง นะ ความหนาของผ้าใบ นะเห็นไหม หนานะครับหนา นะ มาดูอ c เซสซอรี่ ใช่ไม่ใช่ไอ้เขาเรียกอะไรนะปัจเจอะไรพวกนี้ นี่นะครับ อ๋อนี่ตัวล็อกแหลก นะตัวล็อกแหลก4อันนะครับตัวล็อกแหลกเนี่ย4อัน หมายถึงว่าไปเนี่ยครับไปล็อกกับ แหลกที่อยู่บนรถนะครับ แหลกเสร็จแล้วก็ล็อกกับตัวเต็นท์เนี่ยฮะ อ๋ออันนี้มันเป็นพลาสติกเฉยๆอ๋อ นี่ไง ค้ำอย่างนี้เหรอ อ๋อมันค้ำมาอย่างนี้ อย่างนี้เหรอ อ๋อ ลองนะลอง อ่ะ ในชิ้นนี้มีอยู่แค่นี้นะ โอ้ อ๋อ รุ่นนี้ไม่มีประแจ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะลองกางให้ดูนะ ขนาดซองเก็บ ไอ้นี่ยังดูดีเลยเนี่ยซองเก็บไอ้นี่ครับ นะ ผ้า หนาแน่นมาก อ่ะ ต่อไปครับ บันไดนะครับ บันไดนี่มันยืดหดได้นะครับนี่น้ำหนักได้มากที่สุด150 กิโลเลยนะ ลอง อ่ะโอเค เรามา ลองครับนี่ก่อนอื่นต้อง ปลดตรงนี้ก่อนนะครับปลดตีนตุ๊กแกตรงนี้ก่อนปึ๊บ นะครับ ได้แล้ว นี่ครับก็จะเป็นสองขยักนี้นะ นี่คือ ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่คือหน้าต่างนะครับ มาดูทางนี้ครับ นี่ครับ แบรนด์ก็จะเป็นนี่ครับกอริลล่า นะครับ ตรงนี้ด้านเข้าอยู่ตรงนี้นะครับประตูเข้า นะประตูเข้าอยู่ตรงนี้ เราต้องตลบขึ้นไปก่อน ดูนะครับ 1.6 โอ้โหกว้างมาก ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำที่รองนอนนะครับนี่ครับ เป็นพื้นที่แข็งแรงมากนะครับ เนี่ยครับ พื้นด้านใน นี่ก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ตัวนี้มีซิปถอดเอาไปซักได้นะครับผ้าใบตัวนี้ครับ นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเราไป ค้ำหน้าต่างกัน นะครับ หน้าต่างก็จะมีอยู่2บานนะครับข้างซ้ายกับข้างขวา ด้านหน้าก็จะเป็น ประตูทางเข้านะครับ ได้มา6อันนะครับ อันยาวสุดนี่น่าจะเป็นของประตู ใช่ไหมอันยาวใช่ สี่อันนี้ก็ อันละสองข้างครับ งานประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กค้ำอยู่ เนี่ยครับเราก็จะค้ำไปอย่างนี้ เอาไอ้หัวเหล็กไว้ข้างบน ดัน เข้านี้ นี่ครับเหมือนกัน ดัน พอเราค้ำไอ้ตัวนี้เสร็จ นี่ครับก็จะเป็นโล่งอย่างนี้ มีมุ้งลวด มีมุ้ง เปิดปากมุ้งลวดตลอดเนี่ยครับปิด ฝนสาดก็ปิดผ้าใบทิ้ง นะ อ่ะเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับ โอเคครับมาหน้าต่างทางด้านนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีที่จิ้มอยู่เป็นรูเนี่ยครับ จิ้มขึ้นไปแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดัน มันจะมาเข้ารูฮะ นะครับ อุ้ย นี่นะครับ อึ๊บ นี่ก็ตึงแล้วเห็นไหมเหมือนกัน ด้านประตูนะครับ ประตูก็จะเหมือนกันนะครับ ดันครับ เสร็จแล้วก็จะมีเหล็กนี้ นะครับ โอเคครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นหลังคา นะฮะ เห็นไหม มาดูด้านในบ้างครับ 1.6 มาดูด้านในนะครับ ด้านนี้ เปิดหลังคาได้ด้วยโอ้ดูจันทร์ได้ ดูดาวได้ฮะ นี่ฮะ เปิด ผ้าใบ ชมจันทร์ชมจันทร์ชมดาว นะนี่หมุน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  นะครับ ข้างบนก็มีซิปอีกอันหนึ่ง สุดยอด นะครับ ตะเข็บนี่ดูครับซีลตะเข็บมาอย่างดีนะครับ ดูนะครับ ผ้าใบก็อย่างหนาตัวนี้ ที่เป็นกระดองเห็นไหมครับเนี่ย นี่เป็นหลังคาแข็งเนี่ยครับตรงนี้บุ เขาเรียกกันนะบุฉนวนด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นนุ่มๆนะ นี่ตรงนี้ก็เป็น ที่เรียกโชค นะครับ กางเองโดย ดูครับ เหล็กที่ค้ำตรงนี้ก็โอ้โห ดูครับเบิ่มเริ่มเลยนะครับตรงนี้นี่เห็นไหม มีซอง เก็บคุงเก็บของนะครับ นี่ครับซองเก็บของ นี่ สิทธิ์นี่
สบายเลยอ่ะ
ตัวเป็น 100 โลนี่สบายเลยสองคนใช่ไหม
เออ
สองคนเหลือ
เหลือๆนะ
เออ
โอ้โห
เฮ้ยใช้ได้
สูง 175หนัก100 โลอ่ะ
นี่
เนี่ยสบาย
ดูดาวได้นะ
มีสลูปด้วย
นี่
มูลูปมูลูปมูลูป
มูรู้มูรู้
โอ้โห
ไม่ใช่สลูปมูลูป
มูรู้ เข้าท่าเข้าท่า ใช้ได้
พรีเซนเตอร์
อยากจะได้แล้ว
จัดที่
ผ่อนจริงผ่อน
หลวงพี่มองหน้าดิ
สดสดสด4 เดือน นะ
เออ่ะเมื่อกี้เรากอเรากางเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้จะเก็บ อ่ะอันดับแรกเอา
ท่อมีเนียม
ค้ำหน้าต่างออกก่อน
ถ้ามันเหล็กธรรมดามันจะงอแล้วก็ตรงๆแต่เนี่ยเขาจะงอไว้เพื่อให้มันแข็งแรง ดีดได้ด้วย
มันจะเหมือนสปริงอดีตนะ
เหล็กสปริง
ลงมาเลย
มาหลวงพ่อเก็บมา
เฮ้ยถูกแล้ว
แล้วอ่ะ
มันหัวเข้ายาก
กลัวมันก็กลัวมันเนี่ยทิ่ม
คนนี้ต้องดึงตึงๆเท่เลย อะไรพี่
นี้พับ
ทำไงดึงมา
ไม่พับดันเข้าไปอย่างนี้
ไหน
ดัน
ยกขึ้นมาเงี้ย
เนี่ยยกผัด
อ๋อ
ต้องเก็บอะไรไหมพี่
ไม่ต้องเนี่ยดันไปเลย
พอหลังไอ้บันไดก็เก็บในตัวเลยเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ดันเอาผ้ามันเข้าไปข้างๆเอาผ้าไปเข้าข้างๆด้วย
นี่นะ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เห็นไหม
อ่า
พับไปเลย
มาดูเต็นท์บ้านที่กลาง
พับทับไปเลยฟาบ
เต็นท์ราคา นี่
ติด
โอเครู้เรื่องได้
ลูดเข้าไป อีกอีก อีก นี่แดง
ทำไมเขาชอบทำสีขาวเนี่ยไม่ต้องทำสีเทา
ๆ ดันเข้าไปดิ มันติดนี่อยู่เนี่ย
ใช่
ติดหนี้อยู่
ให้มันค้ำให้มันค้ำให้มันค้ำอยู่
ใช่ ใช่ใช่นะครับ
ได้ไม่ไปไหน
ติดหนี้เยอะด้วย
เสร็จปุ๊บ นู่นสองเส้นนั้น
ได้
ติด
พี่ได้ด้านข้าง
ไม่ใช่ได้สองเส้นนั่นแหละดึงไหม ดึงมาดึงมานี่นี่นั่นแหละนั่นแหละดึงมา
พี่
ดึงมาพร้อมๆกัน
ได้ข้างๆต้องยัดไหม
ต้องยัดจับยัดกันไป ประกบ
อุ้ยแกม
โอ้โหนี่พรีเซนเตอร์สองคนแล้ว
โอ้
นี่
มันขับรถ
อ่ะ เอาเชือกเข้าไปข้างใน เชือกเข้าไปข้างใน
ยัดลง
เชือกไอ้สองเส้นเนี่ย ดันเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อ
เก็บไปเก็บเข้าไปข้างในอ่ะ
เก็บเชือก
เก็บเชือกเก็บเชือก
โอ้เชือกมันเส้นเดียวกันนี่หว่า
ใช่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 จับไปก่อนจับไปก่อนเห็นเส้นไอ้สามเส้นไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่
ดึงลงมาปุ๊บแล้วมันข้างล่างมันมีตีนอยู่
ตีตุ๊กแกเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตีนตุ๊กแกพับขึ้นมา
อ๋อเห็นแล้ว
น่เห็นไหม จับดันเข้าไปเลยแล้วมันจะรูดล็อกมันเอง อ่า นะ รูดง่ายรูดล็อกปึ๊บ
อ๋อ ดูเนี่ย
มี
เรากดมาเท่าไหร่ไปเท่านั้น
ใช่
เอ้า
นะ นี่แสดงว่าอะไรมันค้ำๆอยู่นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
แค่นี้แหละเข้าแค่นี้แหละพี่
เห็นไหมพอดีไหม
โอ้นี่สวยเลย
เห็นไหม
อ๋อจริงๆต้องเข้าอีกธรรมดาต้องเกือบนี่เลยนี่เหมือนข้างหลัง
ใช่ มันต้องเนี่ยพี่โจมันต้องลงกับสดเนี่ย
ลงกับสุด
ใช่แต่ว่าเราเก็บข้างในไม่เรียบร้อยอันนี้คร่าวๆนี่คร่าวๆประมาณทรงประมาณนี้
อะไรเออใช่ ยังไงพี่อันนี้มันจะลู่ลมไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า แข็งแรงพี่
โอเคโอเค แต่ข้างบนเนี่ยจริงๆเขานั่งได้ด้วยนะไม่แตก
เหรอ
นี่
พลาสติกเป็นไฟเบอร์เป็น
เห็นปะ มันไฟเบอร์
ไอเนี่ยมันเป็นไฟเบอร์
เนี่ยนอนได้
นี่เป็นพรีเซนเตอร์เลยนี่
เห็นไหม ตากปลาเค็มได้
<laughs> ไม่ได้พี่ ไอ้นี่วางไอ้นี่ได้วางไอ้นี่ก็ได้นะพี่ วางไอ้โซลาร์เซลล์อ่ะเออ
โซลาร์เซลล์ตอนกลางวันน่ะถ้าเรากลัวเรากางไว้แล้วมันร้อน
ใช่ ใช่
เอาโซลาร์เซลล์ไว้ก่อน
วางฟับ ฮะ นี่
นี่ต้องไปกางอันใหญ่พี่
เนี่ยกระทัดรัด
พี่ลองกางใหม่ไหม
เออ ได้
กดไง
นี่ไงก็กด
โอ้เหมือนเดิมกดเอานิ้วโป้งดันเข้าไปพอดันเข้าไปแล้วมันก็จะรูดออกมา เนี่ยดันดันตรงเนี้ย
แล้วก็กางเลย ไปมา
นี่
อุ้ยยาวเกิน
ยาวเกินยาวเกิน
แค่นี้
เป็นไงง่ายไหม
ก็ตรงนี้แหละเหมือนเดิมโอเค
นี่นะเข้ามาก็ง่ายแล้วก็มีเหล็กค้ำยันนิดเดียวแป๊บเดียว
ไอ้นี่มันแกะได้อีก
ใช่
มันทำให้ตึงได้
ใช่
โอเค เนี่ยสมมติว่าหลวงพ่อไม่กลางนี่หลวงพ่อก็ถกขึ้นไปป่ะหลวงพ่อถกขึ้นไป ถ้าไม่มี
<laughs> เออ
สมมติว่าเหล็กหายเหล็กหายเหล็กหาย
เออ
ไม่หายเลยเหล็กแพง
นี่สมมติว่าเหล็กหายเอาแค่นี้พอ
<laughs> เออ เออเห็นไหม
นะสมมติว่ากลางวันนะกลางคืน
ฮัลโหล
ตึงหน่อย
น่ะ
เออ
แล้วนั่งหัวไม่ชนเลยนะสูงมากข้างหลัง
นี่หันออก
ใช่
หาน้ำตกหาคลองนะ
หลังคาไม่ติด
แหมสุดยอด มีไอ้นี่ด้วยนะพี่ มีไอ้ตะเข็บไอ้ที่ซีลกันน้ำรั่วมันจะรั่วตะเข็บอะ
มีแอร์ไหมแอร์
แอร์กำลังมาพี่
โอ้โหมีแอร์ด้วยต้องเสียตังค์ซื้อแอร์
<laughs> แอร์กำลังมา
หลวงพี่
ว่าจะเข้าป่าแอร์ไม่ต้องใช้แล้ว
เปลือง
เปลือง
<laughs>
ไม่ใช่เปลืองอะไรนะ
เฮ้เป็นไงพี่
เนี่ย
ดู
ดูดาวได้นะนี
ดาวได้ ผมว่าหายใจมันสะดวกนะเพราะว่าอากาศ
่
พี่โจ
มันโฟป่ะ
เออ
เนี่ยผมนอนสองคนในการได้แต่ว่าอันนู้นน่ะนอนเนี่ยหัวไหล่จะชนกันเลยอันเนี้ยนอน
พรีเซนเตอร์ อืม
อันนี้อันกลางเหรอหรือเล็ก
สบายเลย ฮะ
1.6กลาง
กลาง
ใช่
อันนี้ก็
แบบหลังคาแข็งด้วยนะหลังคาพี่
อ๋อใช่มันเหมือน
มันเป็นโชคอยู่ด้วย
นั่งได้ไหมเนี่ย
นั่งได้ เป็นไง
สวยสวย
เนี่ยกำลังดีพี่ผมว่าแล้วกางง่ายด้วย
อืม
กางง่ายเก็บง่าย
ว่าโอเค